งอหนึ่งไม่เอ็ดหนึ่งสองอสองสองอามาสามสองเอสี่มาเอสี่หาอาหาไม้โทห้า
อ่ะใครเปิดแม่บอกให้ปิดไง
หออกบอหก สอเอ็ดดอเจ็ดบอแอดอ
รีรีโมทอยู่ไหนไม่รีโมททีวีอยู่ไหน
ยังไม่รู้
แปด กอเอากอไม้โทเก้า สออีบอสิบ สออีบอสิบ อาเออาเอ ซีเอ
O N E
N E วันหนึ่ง
วันหนึ่ง
O N E วันหนึ่ง
E วันหนึ่ง W
O
W
N E
ทีก่อน
ฮะจะท่องไป
อ่ะ two two two
ถู
T
W
W O two สอง
ไปทางเราก็คือตี
ยังไม่ได้เขียน
อิงเฉลย T W อิงแค่บอก W
อิงพี่อ่านอยู่
ไม่
W O two สอง
อยากที่หนังคุโทคีของ
พลิกหน้าสิคะ
T
หก
H R E E T สาม
ตีสาม
ตีสามเหรอ
ตีสามไม่ใช่
<laughs> three
ตีสามตีสาม
Three
อันนี้อะไร
ตีสาม
A F
อิมเอาซิงกัน
O U R four C
มุย B E B จูทีไฟหน้า
อิงครับ
บักคี
บัคคิมบี
เดี๋ยวแฉ
นลินทำ
แต่หน้าชาแฉ เวดี้ทาโก เบสเซเวสที
ห้าเหลี่ยม
เว
ห้าเหลี่ยม
ดี้ทาโก
หกเหลี่ยม
วันชู
หกเหรอเออใช่หกเหลี่ยม
อีกว่า
ขอโทษทีค่ะ ติ๊กด้วย
ดอกเอ็ด
ติ๊กข้างล่างด้วย
สิบเอ็ด
ติ๊กข้างล่างด้วย
U
ติ๊กข้างล่างด้วย
ต่ออีบอสิบอ เอ็ดดอเอ็ดสิบเอ็ด
แล้วทายยังไม่ติ๊กเลย
S E V
โฉ
E
อี
N
บอสิบ
seven A E
เอ็ด ดอ
I
เอ็ด
ฮะ
ไอมีจุดข้างบน
สิบ
ไอเล็กอะ
เอ็ด
I เล็ก
จะเขียนไอใหญ่หรือไอเล็กมันเขียนให้เขาให้เขียนอะไรลบ
อืม อืม
เขียนใหม่ข้างล่าง
อีเว
โอเค
ดีทาโก
อืม
ล็อกเซอร์บักซึงดึง
อันนี้สะกดมาให้แม่ดิอิงแลนด์
นะ เวดีทาโก วัสวัสบี
ขอไม้แขวนเสื้อดิ
อ่านให้แม่ฟัง
เอออ่าน
อ่านไปเมตัน
อ่ะเร็วๆเลขอะไรครับน้องอิง
สุก กา มังคุดป้าหยุด
เก้าสี่
ฮะ
ปลาดุก
เก้าสี่
ไม่มี
นาฬิกาปลุก
เก้าสี่
ไม่มี
จุดเทียน
สิบเก้าสี่
เล่นสนุก
ไม่มี
สี่
อ่านเป็นตัวเลข
ข้าวสุกลุก
สี่
โอเค
สิบเก้า
เสร็จแล้ว
ไม่นลินมาอ่านให้น้องฟัง
นี่คือสี่
ยี่สิบเก้าสี่
ไม่ใช่
อะไร
อ่านเลข
เล่นไง
สอนน้องดิ
เก้าสิบสี่เก้าสิบห้าเก้าสิบ
สิบห้า เก้าสิบหก
พอ
หกเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปด
เก้าสิบเจ็ด
อิง
เก้า
เก้าสิบเก้า
เขียน
สิบ
หนึ่งร้อย
ไปทางขวาง ไม่ใช่เขียนทางลง เขียนทางขวางให้เสร็จ จะได้รู้
เขียนทาง
เก้าสิบห้าเก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้า
อิงครับ ไปทางขวาง หยุด ไปทางขวาง
เก้าขา
นลินบอกดิทางขวางไปยังไง
เก้าสิบแปด
หยุด
ทางขวาง
ทางขวา
ทาง ขวาง
เก้าเก้าสี่สี่
ก็ต้องเขียนด้วย
อัน
เก้าสิบสี่ก็เก้าสิบสี่ เขียนให้เสร็จสิ เขียนเก้าสิบสี่ให้เสร็จสิ พูดด้วย
เก้าสี่สี่
แมน
เก้าสิบ
อ่ะ I am
I am
a boy
ก็อากามาเท
a boy
แล้วข้างล่างชี้ด้วย
เก้าสอง
อือฮะ
I am a fat
I am a fat
fat แปลว่าอ้วน
อี
one
บ
อืม I อะไรอีก
สิบ
I
am
อ
big
ี
am big
ใหญ่
ใหญ่
สี่
ไม่ต้องเขียนเหรอ
สี่ เก้า
อ่านให้แม่ฟังข้างล่าง I am a girl.
เก้าสี่สี่
I am a girl.